ลำดับถัดมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 2.2 นะคะ เทคนิคการสื่อสารเพื่อธุรกิจค่ะ การสื่อสารมีหลายรูปแบบ เช่น การสื่อสารด้วยภาษาพูดผ่านการสนทนาโดยตรง หรือการเขียนอย่างจดหมายราชการเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้การสื่อสารก็มีทั้งรูปแบบการสื่อสารที่เป็นทางการ และการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการค่ะผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจปัจจุบัน มีความรู้อย่างเดียว มีความสามารถหรือเชี่ยวชาญในสายวิชาชีพของตนเองอย่างเดียวไม่ได้ หากแต่จะต้องมีคุณสมบัติ คือมีความสามารถในการแลกเปลี่ยนข่าวสาร อันหมายถึงการรับและการส่งข่าวสารอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะหลายคนอาจจะล้มเหลวในชีวิต การงานต่างๆ ทั้งที่เป็นคนมีความสามารถ แต่เป็นเพียงเพราะว่ามีทักษะการสื่อสารที่ไม่ดี ไม่สามารถสื่อสารสิ่งที่ตนเองคิด หรือวางแผนให้คณะทำงานเข้าใจได้ค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าอุปสรรคของการสื่อสารระหว่างบุคคลเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะมีเรื่องไหนบ้าง เพื่อที่เราจะได้ป้องกันแล้วก็ไม่ปฏิบัติค่ะ 1. การสื่อสารทางอ้อมค่ะ คือการที่เราไม่ยอมพูดตรงๆ โดยให้ผู้ฟังตีความไปเอง อันนี้จะนำไปสู่ความเข้าใจผิด อันเนื่องมาจากการตีความที่ต่างกันในโลกธุรกิจค่ะ ปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก เนื่องจากผู้ส่งสารไม่ต้องการใช้คำพูดอย่างตรงไปตรงมา แต่ต้องการใช้ความนุ่มนวลเพื่อรักษาน้ำใจให้ผู้ฟังตีความเอาเองค่ะเช่น เวลาที่เราไปสมัครงาน แล้วทางฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ แจ้งว่า เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะ อันนี้อาจจะหมายถึง เดี๋ยวจะแจ้งกลับไปให้เริ่มมาปฏิบัติงานวันไหน หรือหมายถึง ฉันไม่รับเธอเข้าทำงาน เธอหางานใหม่เถอะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความยังไงนะคะ อุปสรรคของการสื่อสารธุรกิจระหว่างบุคคลข้อที่2นะคะ ก็คือกรอบอ้างอิงที่แตกต่างกันค่ะ ในการสื่อสารระหว่างปัจเจกบุคคล เราต้องยอมรับค่ะว่าบุคคลมีความแตกต่างกัน ในด้านประสบการณ์ ความรู้ การศึกษา วัฒนธรรม ความคาดหวัง ทัศนคติ บุคลิกภาพ และองค์ประกอบต่างๆ หากผู้สื่อสารไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งหรือผู้รับสารไม่มีความเข้าใจในกรอบอ้างอิงที่ต่างกัน การสื่อสารก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ เช่น ในบริษัทร่วมทุนที่ผู้บริหารเป็นชาวต่างชาติ และพนักงานส่วนใหญ่สำเร็จการศึกษามาจากต่างประเทศ ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจและขบขันที่เห็นว่า ก่อนการจัดสัมมนาทุกครั้งจะต้องมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หรือในบริษัทโฆษณา ฝ่ายการตลาดอาจจะมีเรื่องวิวาทกับฝ่ายสร้างสรรค์งานได้โดยง่ายๆ เพราะว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ฝ่ายโฆษณาก็อยากจะสร้างสรรค์งานใหม่ๆ ส่วนฝ่ายการตลาดก็อยากจะสร้างสรรค์งานที่เน้นคุณสมบัติของสินค้าค่ะ อุปสรรคในการสื่อสารระหว่างบุคคลข้อที่ 3 คือการขาดทักษะด้านภาษาค่ะ มีบุคคลจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ไม่สามารถก้าวขึ้นไปถึงระดับผู้บริหารได้ เนื่องจากไม่มีทักษะการใช้ภาษา เช่น พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไร้อารมณ์ สร้างความสนใจให้แก่ผู้ฟังไม่ได้ค่ะ การใช้ภาษาผิดหลัก ไวยากรณ์ การเรียบเรียงประโยคไม่ถูกต้อง การใช้คำไม่ถูกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งนี้อาจเนื่องจากความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ เช่น การนำเสนองานที่ผู้เสนอไม่มีทักษะในการพูดให้ผู้ฟังเกิดความน่าสนใจ การใช้ถ้อยคำที่ผู้ฟังเข้าใจผิด เช่น ลาว เสี่ยว บ้านนอก เป็นต้นค่ะ อุปสรรคการสื่อสารธุรกิจระหว่างบุคคลข้อที่ 4 ค่ะ การขาดทักษะการฟัง เพราะว่าการขาดทักษะการฟังจะทำให้เราได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน ไม่ถูกต้อง และอาจจะเกิดการตีความผิดพลาดได้ ดังนั้นในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการ ควรจะมีทักษะการฟังมากกว่าการพูดนะคะ อุปสรรคของการสื่อสารระหว่างบุคคลข้อที่ 5 ค่ะ ปัจจัยกีดขวางด้านอารมณ์ค่ะ กระบวนการสื่อสารทางธุรกิจประสบปัญหาได้ หากผู้ที่ทำการสื่อสารเนี่ยค่ะ มีความขัดข้องอารมณ์ มีความกลัว มีความเสียใจ มีความกังวล มีความเศร้า มีความสุข หรือมีความทุกข์ ลักษณะของการสื่อสารที่แสดงออกมาในครั้งนั้น ก็จะมีความแตกต่างกันอุปสรรคของการสื่อสารธุรกิจระหว่างบุคคลข้อถัดมานะคะ ก็คือการมีข้อจำกัดด้านกายภาพค่ะ การสื่อสารอาจจะล้มเหลวได้หากเกิดปัญหาด้านปัจจัยกายภาพค่ะ เช่น ความบกพร่องของเครื่องมือ เทคโนโลยี อุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพและบรรยากาศเป็นข้อจำกัดค่ะ เช่น อาจจะมีเสียงดังมากเกินไป โทรศัพท์ไม่ได้ยิน ไม่มีสัญญาณ ปรินเตอร์ การทำงานที่ไม่ดีให้กับงานเอกสารต่างๆ เป็นต้นค่ะ หลังจากที่ทราบอุปสรรคของการสื่อสารธุรกิจระหว่างบุคคลกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ถึงแนวทางการเอาชนะอุปสรรคการสื่อสารระหว่างบุคคลกันบ้างค่ะสำหรับแนวทางการเอาชนะอุปสรรคการสื่อสารธุรกิจระหว่างบุคคล มีแนวทางในการเอาชนะอุปสรรคได้ดังนี้นะคะ 1 ค่ะคุณจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าในการสื่อสารไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ 2. คุณจะต้องมีการพัฒนาถ้อยคำที่ใช้ในการสื่อสารกับผู้รับสารอยู่เสมอค่ะ 3. พัฒนาภาษาและทักษะในการฟัง และ 4 ค่ะ คุณจะต้องตรวจสอบการรับรู้ของตนเอง โดยปราศจากข้อสันนิษฐาน อคติ และการด่วนตัดสินใจก่อนค่ะ